ขับรถล่องทางอีสานใต้ ใครเคยมาเส้นทางนี้บ้างครับ จากสุรินทร์เข้าสู่เขต พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เข้ามาที่นี่ก็มาถึงอำเภอห้วยทับทัน เราก็มาเจอตลาดไก่ย่างที่มีมากมายหลายร้านจริงๆ นี่คือไก่ย่างห้วยทับทันที่เขาใช้ไม้มะดันครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ แล้วก็มีมากมายในเขตพื้นที่ของเขา เขาก็เลยใช้ไม้มะดันนี่แหละครับ เป็นไม้คีบไก่ แล้วก็เอาไว้มาย่างไก่ เมนูเด็ดๆผมชอบนะครับ ก็จะเป็นห่อหมกหมู แล้วก็มีไก่ย่างแบบแห้งๆ จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ยังมีส้มตำ มีแจ่วฮ้อน มีลาบ มีซกเล็กอาหารอีสานทั่วไปนะครับ มีที่นี่ ผมว่าไก่ย่างเขาย่างแห้งๆ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของเขาเนี่ย ผมว่ารสชาติถึงจริงๆ แล้วก็ยังมีตำซั่ว ตำไทย ตำลาวนะครับ ก็ยังเยอะเลยทีเดียว ก็ลองมาแวะกันดูนะครับ ผ่านมาแวะร้านนี้ครับ ผมแนะนำชื่อว่าร้านสมใจไก่ย่าง ผมว่ารสชาติเนี่ยนะครับ ถูกใจคนที่ชอบอาหารอีสานแน่นอน แล้วก็ยังมีอย่างนี้ครับ เป็นต้มหรือว่าจะเป็นซดน้ำร้อนๆก็มีบริการ เข้ามาครับเลือกดูครับ สมใจไก่ย่างอยู่ที่ตลาดห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับ